สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับมาพบกันอีกแล้วครับหลังจากที่ไปซักผ้าอยู่กุมภวาปีพี่น้องครับ อ่าไปซักกับคุณพ่อการชัยวิไลศิลป์นะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่อำเภอ ประจักษ์ศิลปาคมครับเมื่อแลงมี อ่า ที่แสดง อยู่นี่ครับบุญกุ้มข้าวใหญ่ ประจักษ์ศิลปาคมยี่สิบเอ็ด ถึงยี่สิบสาม ครับมื้อนี้มื้อยี่สิบยี่สิบเท่าไหร่วะยี่สิบสามบ่ อ่า เราก็มาฮอดจอดถึงครับ เล่นอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอพี่น้อง นะครับประมาณอยู่แถวนี้ละมั้ง ใช่ไหม องค์การสวนนาม่วง เออ นะครับที่ว่าการอำเภออันนี้อะไรอ่ะ สถานีอะไร อันนี้โรงพยาบาลเหรอ อ๋อโรงพยาบาล โอเคนี่โรงพยาบาลอันนี้น่าจะเป็นอำเภอเนาะ ครับทางเข้าอำเภอพี่น้อง ทำไมไม่เข้าตรงนี้ล่ะ โอเค ที่แสดงหมอลำ มื้อแลงนี้ครับ จักแสดงอยู่อยู่หม้องใดล่ะบ่รู้แต่ว่าเราจะเข้าตรงนี้ โอเคนะครับ เฮ้ย เข้าไปได้ไหมอ่ะ เขามีกิจกรรมอะไรบ้างเยอะแยะ กิจกรรมเยอะมาก เอ่อเด็กน้อยก็สิบ่เห็นรถเรานะครับ น้องๆก็สิบ่ค่อยหลบปานใดเนาะบ่เห็นรถเรารถคันน้อยโพด ขออภัยหลายๆเด้อล่ะเด้อ อ้ายขอโทษเจ้าเด้อ นี่ครับสถานที่จะทำการแสดงแมลงนี้ นะครับเราก็เดินทางมาจอดถึงแล้ว กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลีกเด้อหมู่เจ้าเหยียบนิ้วโป้ตีนนี่ อี ไม่รู้เรื่องอะไรเลย นี่ครับ เล่นตรงนี้แน่นอนฮะ ของแท้ของแท้เตียววะ ของแท้แท้วะ ของแท้ของแท้แท้วะ โอ้ย เนี่ย คัก คักขนาด ฮึดฮึดฮึด ฮึดฮึด ฮึดฮึด มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแล้ว อ่า
จันบาท
<laughs>
โอ้
อุ้ยเปลี่ยนด้วยกันเลย
แมนลี่ครับพี่น้อง
ป๊าด
ทางแหม
สมพอเขาเจ้าเล่นซาๆเนาะ
โอ้ยมึงไง
รถคอนวอยนำก้นมาเขาไปกินข้าวกันอยู่นั่น
ออกเพื่อทางอุดรเด้อบัดนี้เด้อ อ่าเฮ็ดอะไรนี่
ล้างแล้วครับ
ไปล้างใช่ปะ
ฉีดหยอดเหรียญ
เมื่อทางอุดรเด้อบัดนี้
แม่น
เอามันก็ออกทางเก่ามันติ
บ่มันมีออกทองสองทางได้อยู่อันนี้เรามาทางลัด
เฮาตรงไปเฮาตรงมาเลยได้บ่นี่
ตรงไปก็อ้อมจักหน่อย
ออกสร้างมาแล้วรถ
อ๋อ อันนี้ยังน้ำน้ำกินบ่
งานฟรีบ่มื้อนี้อู้น้ำเย็น
อุ้ยบ่มีน้ำซ้ำ
เนี่ยเฮาตรงไปนี่ไปไสนี่มันไปอุดรเด้แม่นบ่
น่าจะแม่น
เบิ่งแหน่รถเจ้าคือกันล่ะ
เปลี่ยน <laughs> ฟ้าวหลาย อยากนอน
ดารานอนบ่
อยากนอน ผมอยากนอนก็เลยฟ้าวเหยียบมา
โอ้ ยดาราอยากนอนมาบ่มีหม้องนอนบาดนี้
มาเออก็นอนนี่ล่ะได้คือเก่าพู้นๆต้นไม้พู้นอยู่
ป่านี่นี่ พุดๆข้างหลังเห็นไหม ออกหลังมาเฮา
แม่ อุ้ยพ่อมันมันแม่นทางออกไปบ่ล่ะ
นี่ทางออกได้
เดี๋ยวเดี๋ยวสำรวจก่อน
เนี่ย จอดนี่แม่นอน
พอดีสิไปหาซื้อกับข้าวกิน หิวข้าวอีกแล้วซะแตกอยู่เลย
ซื้อกับข้าวใส่อีก
นี่เด้นี่นี่ข้างใน
นี่นอนนี่ไหม
โอ้
นี่ไหมเสียบตัวนี่ โฮม
เออแม่นอยู่นี่นี่ได้อยู่ แต่ว่าห้องน้ำ
โอ้ยเขา
โอ้ย บ่แม่นยามไปอาบน้ำยังตื่นมานี่แหม
โอ้มันก็บายผลแล้วเนาะ
สิสิได้ซื้อถังน้ำ
นี่ทางออกได้นี่
สิซื้อถังน้ำนี่อาบอยู่นี่นี่เขาเจ้าสั่งอยู่ไสนี่ ตุ้งซิมอาบอยู่นี่
เมื่อคืนนี้ยังนอนเมื่อคืนนี้นอน
จั่งว่านี่แหล้ว
งานพี่ได้ครับว่ะ
อุ๊ยอย่าว่าฟรีอีหลีติ
อีหลี พี่
ป๊าดงาน
ได้ยินว่างานพี่เดี๋ยวเขาจังครับโอ้ยรถข่อยขึ้น ขึ้นกี่ละ โอ้
เราก็บูรามคักเมื่อกี้นี่
เจ้าคืออันพาข่อยมาทางนี่ ข่อยลงซอยซอยหนึ่งจะเห็นข่อยบ่
เห็นอยู่ผมว่าเอ้าพ่อคือเลี้ยวไปนั้นวะเพิ่นไปตาม จี พี เอส ซั้นแหล้ว <laughs>
เออ บ่มันให้ข่อยเข้าหันอยู่แต่ว่าข่อยบ่เชื่อมันข่อยย้านมันลงทงหน้าข่อยเลยไปอีกซอยหนึ่ง
เพราะว่ามันใน จี พี เอส มันเป็นซิกแซกนะผมก็เลยว่าโอ๊ยมันก็ตรงไปได้คือสิบ่ตรงซั้นเดะก็เลยตรงไปเลย
เออ
จี พี เอส ลางเทื่อมันก็ตั๋วเรา มันโกหก นอนนี่ให้คนปลุกบ่ฮึ นอนอยู่นี่ให้คนปลุกบ่ฮึ อีกจักหน่อยรถซุมนั้นก็สิมาฮอดเด้อบัดนี้
เออ
เอ้ยเพิ่นทันได้เก็บขยะอยู่นี่
มือสองร้อยแปดสิบกิโลครับมือวะ
แม่นครับสองร้อยแปดสิบสี่โล
สองร้อยแปดสิบกิโลครับหน้างานวันนี้นะครับ
บ่ไกลบ่ไกลครับบ่ไกล
หน้าที่ว่าการอำเภอประจักษ์ศิลปาคม
มื้อนี้วันที่ยี่สิบสามเนาะ
เมื่อไร
มื้อนี้
บ่ยี่สิบสองวันที่
ยี่สิบสองบ่ แสดงว่ามื้อมื้ออื่นเป็นมื้อสุดท้ายของเขา งาน
งานยัง
อยู่นี่ล่ะเรา
เออขึ้นถ่ายไปเลย อ่ะพี่น้องครับพอกัน
โอ้ ดารานอน ซุปตาเรา
ไปปั่นผ่าแล้วมีแห้งมีแห้ง
เนาะ
ไปหาอาบน้ำใช่ปะ เขาวัดเขาว่ามันหรอ
อุ่นใจ วัดอยู่ไสบุบ่ทันได้เห็นจักวัดจักวัดอยู่นี่
ตรงนี้ล่ะจับจุดวัดใกล้คุณ ไปอาบวัดได้ในคือแน่นี่ เรื่องของน้ำแต่ว่าออกสังกะสีได้หรอจานบาท เราสังกะสีมาอะไรได้หรอ
เอ้า งานฟรีแนวใดน้อ
เดี๋ยวเราลุ้นว่าน่าจะเก็บบัตรแหละไม่ฟรีหรอก
ฟรีบ่ แม่นงานประจำอำเภอก็ต้อง แต่ว่าน้องประจักษ์เพิ่งเพิ่งเพิ่งมาครั้งแรกตั้งแต่
ศิลป บ่แม่นน้องประจักษ์
เออประจักษ์ศิลปาคม
ประจักษ์ศิลปาคม
เพิ่งมาเทื่อแรกของสาวน้อยเดะ
ก็กำลังได้ยินคือกันอำเภอนี่มันเป็นอำเภอบ่ใหญ่
แม่น ครั้งแรกที่มาที่นี่
ครั้งแรกที่มาครับอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะครับหน้างานวันนี้ครับ
บ่มีผู้ <laughs> แต่
มันคือเก็บขยะให้แน่
จั่งว่าเพิ่นย้านมันเราบ่รู้เดะว่าตั้งร้านไส เพิ่นก็เลยทิ้งร่องรอยไว้ให้
อ่ะ คุณหลายๆที่ให้รักมาอุ้มสู่
โอ้ แน่แน่แน่
ขอบคุณที่อยู่หามดที่ต้มมานะที่นี้
<laughs>
เพราะว่าพวกกันครับสาพระท่านก็กินแหละเพราะว่าเหยียบอย่างเดียว
อีหลี ฟ้าวมาว่าซั้นย้านย้านนอนหลับก่อน เอาพ้อกันคลิปต่อไปขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ไปหาดอน